คอนโดศุภาลัยติวานนท์ส่วนกลางใหญ่แต่ราคาเป็นมิตร เป็นคอนโดที่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มาก ฟิตเนสกว้างอุปกรณ์ครบเลย แถมยังมีสวนลอยฟ้าทั้งหมดนี้ส่วนกลางแค่ 25 บาท และนี่คือห้องของเราค่ะ เป็นห้อง 2 bed 62 ตารางเมตรใหญ่ๆ ให้แอร์ 3 ตัวไปเลยค่ะ เข้ามาในห้อง feel กว้างเหมือนอยู่บ้าน แถมทำเลดีติดถนนใหญ่ใกล้กระทรวงสาธารณสุข ใกล้ MRT ด้วยค่ะ โซนห้องนั่งเล่นเรามีเฟอร์ให้ครบทุกอย่างนะคะหิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เชื่อมต่อกับโซนห้องทานข้าวนะคะ ที่เราจัดที่นั่งเอาไว้ให้ 4 ที่เลย แถมสวยขึ้นด้วยโคมไฟรูปทรงแปลกตา นี่ค่ะ เรามีพระจันทร์จิ๋วเป็นของตัวเองด้วยนะ ห้องนอนเรามี2ห้องนะคะ นี่คือห้องแรก เฟอร์ครบปูพื้น SPC ให้ใหม่หมดทั้งห้องเลย ในห้องแสงสวยมากเพราะมีกระจกบานใหญ่แถมมีระเบียงด้วยค่ะ และนี่คือระเบียงจากห้องนอนของเราค่ะ กว้างวิวโล่งไม่ถูกบล็อกลมเย็นมากเลย ในห้องมีเฟอร์ให้ครบเลย มีตู้มีเตียง แถมด้วยโคมไฟที่ห้อยลงมาที่หัวเตียงเพิ่มความสวยหรูด้วยที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
หน้าต่างบานใหญ่พร้อมรับลมแล้วก็วิวโล่งไม่ถูกบล็อกเลย ห้องนอนที่2นะคะ เราปูพื้น SPC ให้ใหม่หมดทั้งห้องติดแอร์ไว้ให้เราด้วย
ติด
เหลือแค่คุณมาตกแต่งในสไตล์ที่ชอบ ส่วนห้องครัวก็มีประตูกั้นมิดชิดนะคะ
หมด
กังวลเรื่องกลิ่นอาหาร แล้วยังได้พื้นที่ที่กว้างด้วยค่ะ ในครัวมีหน้าต่างบานใหญ่ระบายอากาศได้สบายเลย ห้องน้ำกั้นกระจกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย สิทธิพิเศษถ้าซื้อห้องกับเราวันนี้ เราบริการหาผู้เช่าให้ฟรี 1 ปี รับประกันห้อง 90 ทีมงานดูแลสินเชื่อทุกขั้นตอน
มีวัน
สนใจ add Line Easy Buy Condo ค่ะ